ทุกท่านครับ เดี๋ยวพอจังหวะที่รถถอยกลับมานะครับขอความกรุณาท่านยืนหลังเส้นสีแดงนะครับในจังหวะที่รถถอยกลับมาขอความกรุณาท่านยืนหลังเส้นสีแดงครับ มาแล้วนะครับระวังระวังส่วนยืดจากรถไฟด้วยนะครับ ระวังส่วนยืดจากรถไฟด้วยนะครับระวังนะครับกรุณายืนอยู่หลังเส้นสีแดงนะครับ ถอยห่างเส้นสีแดงหน่อยอ่าท่านไหนจะถ่ายคลิปวิดีโอ ตั้งกล้องไว้เลยแต่อย่าล้ำเส้นสีแดงนะครับ ครับเอาสวยมากภาพนี้เก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ที่ผ่านไปแล้วเป็นตู้ที่หนึ่งนะครับตู้ที่หนึ่ง ตู้หนึ่งคืออยู่ฝั่งซ้ายนะครับตู้สองถัดมา ตู้สามครับตู้สี่ แล้วไปต่อที่หนึ่ง โอเคเรียบร้อยครับ
คุณครูจากโปรดดูท่านผู้โดยสารผู้โดยสารมากับขบวนรถ